ในวงการหมอลำที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การชิงพื้นที่บนเวที และแรงกดดันที่มองไม่เห็น ใครจะคิดว่ามิตรภาพแท้จริงยังคงมีอยู่ และชัดเจนที่สุดก็คือ ระหว่างบอสบิ๊กและบอสโจ ล่าสุด บอสบิ๊กได้ออกมาเผยความรู้สึกผ่านโซเชียลถึงผู้ชายอีกคนหนึ่ง ที่เขายกให้เป็นพี่ชายในวงการ อย่างหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อย เพชรบ้านแพง ด้วยข้อความที่ทำเอาแฟนคลับ หลายคนอ่านแล้วต้องอมยิ้ม บางคนถึงขั้นซึ้งใจ บอสบิ๊กเล่าว่า ข้อยเคารพนับถือเลาหลาย คือเป็นพี่ชายในวงการที่น่านับถือมากๆ ไม่อวย ไม่เลีย แต่บอกตรงๆว่าผมสัมผัสได้ถึงความจริงใจ ความไม่หวงวิชา อ้ายโจมีแต่ส่งเสริมน้องๆทุกคนขนาดงานเปิดวง ปิดวง งานไหนก็ต้องมีน้องบิ๊ก ต้องมีโตเกียว ผมฮักเลาหลาย แต่กะเกรงใจเลาคัก คำพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง มันสะท้อนให้เห็นว่ามิตรภาพไม่ได้เกิดขึ้นจากคำพูดลอยๆ แต่มันมาจากการกระทำที่ชัดเจนตลอดหลายปีที่ผ่านมา ด้านบอสโจเองเมื่อได้เห็นโพสต์ ก็ไม่ปล่อยให้น้องชายต้องรอ เข้ามาตอบกลับด้วยสติกเกอร์ กอดแบบอบอุ่น ให้ความหมายแทนคำพูดว่า อ้ายอยู่ตรงนี้เสมอ แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม หลายคนบอกว่า ดูคนดูที่การกระทำมากกว่าคำพูด คนดีหายาก มิตรภาพแบบนี้จงรักษาไว้ดีๆ นี่แหละค่ะ คนดีกับคนดีมาเจอกัน ก็มีแต่จะส่งเสริมกันไปข้างหน้า บางคนยังยกเหตุการณ์ในอดีตมาเล่าเสริม เช่นตอนที่รถตู้บอสบิ๊กถูกรถชน บอสโจเองก็มุ่งหน้าไปที่โรงพักอย่างไว ไม่ทิ้งน้องชายในยามเดือดร้อน สิ่งเหล่านี้มันพิสูจน์แล้วว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้มีแต่คำว่า วงการ หรือผลประโยชน์ แต่มันคือความผูกพันที่เกิดจากความจริงใจ และการช่วยเหลือกันอย่างแท้จริง FC บางคนยังพูดว่า ย้อนกลับไปช่วงโควิด-19 ที่เป็นวิกฤตใหญ่ในวงการหมอลำ วงการแทบจะหยุดชะงัก แต่ก็เพราะคำแนะนำของบอสบิ๊ก ไม่เคยหวงวิชาที่ผลักดันให้ทุกวงหันมาทำไลฟ์สดออนไลน์ เปิดพื้นที่สร้างรายได้ทำให้หลายคณะรอดมาได้ บอสโจเองก็เป็นหนึ่งในนั้น และต่างคนก็ไม่เคยลืมบุญคุณตรงนี้ของซึ่งกันและกัน หลายคนบอกว่าบอสโจคือผู้นำที่มีภาวะผู้นำสูง มองการไกล และไม่เคยหวงวิชา ในขณะที่บอสบิ๊กก็มีไฟแรง ผลักดันลูกทีม ขยันอัปเดตผลงานต่อเนื่อง แฟนคลับมองว่าทั้งคู่คล้ายกันมาก ทั้งการทำงานหนัก การใส่ใจทีมงาน และการมีหัวใจนักพัฒนา เหมือนกับสองพลังที่เสริมกัน คนหนึ่งคือพี่ใหญ่ ผู้ให้คำปรึกษา อีกคนคือรุ่นน้องที่พร้อมเรียนรู้และสานต่อพลังบวกนั้น ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน และนี่คือสิ่งที่แฟนๆเรียกขานว่า มิตรภาพแห่งวงการหมอลำ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่บอสโจและบอสบิ๊กจะมาเจอกัน แต่คือบุญสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกัน คนดีมักจะเจอคนดี และเมื่อได้มาอยู่ข้างกัน สิ่งเดียวที่ตามมาคือ การเติบโตไปด้วยกัน แฟนคลับปิดท้ายด้วยประโยคที่น่าประทับใจว่า บอสรักใคร FC ก็รักด้วยค่ะ มิตรภาพดีๆ แบบนี้ อ่านแล้วดีต่อใจหลาย และนี่แหละครับ มันตอกย้ำให้เห็นว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์และการแข่งขัน คนที่จริงใจ จริง ๆ ยังมีอยู่ และเมื่อเขาได้พบกัน ความรัก ความเคารพ และมิตรภาพก็จะกลายเป็นแรงผลักดันให้ทั้งสองวงการเดินหน้าต่อไปอย่างสวยงาม ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนที่เข้ามารับชม และส่งพลังใจให้บอสโจกับบอสบิ๊ก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ